บ่ต้องถามพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยอาจางปางแบบนี้สตาร์ทบ่ติดดอกพี่น้องสำหรับวาล์วไอดีนะครับแบบนี้กำลังอัดหายรถสตาร์ทบ่ติดแน่ๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี เอาละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้นะครับก็นะครับผมได้เอานะครับบ่าวาล์วนะครับของเวฟร้อยยี่สิบห้าคันนี้ไปทำการปาดบ่าวาล์วมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากที่ส่งไปทำการปาดบ่าวาล์วมานะครับก็นะครับได้เกิดปัญหาขึ้นนะครับนี่ก็คือสภาพของบ่าวาล์วนะครับที่เราไปทำการปาดมาแต่ก่อนอื่นเรามาดูต้นตอกันก่อนนะครับสาเหตุที่ต้องทำการส่งบ่าวาล์วไปปาดนั่นเองนะครับนั่นก็คือบ่าวาล์วมันกินกว้างนะครับบ่าวาล์วมันกินกว้างเห็นไหมอ่าบ่าวาล์วมันหน้าสัมผัสมันเกินสองมิลลิเมตรนะครับจำเป็นจะต้องทำการปาดบ่าวาล์วใหม่เพราะว่ามันบดแล้วมันไม่อยู่และที่สำคัญนะครับบ่าวาล์วมันเอียงเห็นไหมนะครับบ่าวาล์วมันเอียงนะครับคำว่าบ่าวาล์วเอียงก็คือนะครับข้างหนึ่งกว้างข้างหนึ่งแคบนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ดูกันไปเลยนะครับข้างไหนกว้างข้างไหนแคบนะครับอันนี้นะครับพยายามซูมให้ดูแล้วถึงความกว้างของบ่าวาล์วนะครับฝั่งหนึ่งกว้างนะครับฝั่งข้างในเป็นยังไงเอ่ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อเทียบกันกับฝั่งข้างนอกนะครับอ่าความกว้างมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็ได้ทำการบดวาล์วก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเราทำการบดวาล์วนะครับจากบ่าวาล์วที่เอียงนะครับแล้วก็หน้าสัมผัสมันกว้างนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ไหลจ้นๆออกมาแบบนี้แหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับอาการวาล์วรั่วนะครับแต่รั่วแบบนี้ไม่มีแสงลอดเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันปิดอยู่แต่มันปิดไม่สนิทนะครับมันอาจจะมีรอยรั่วรอยซึมนิดนึงทีนี้นะครับหลังจากที่เราส่งไปทำการปาดบ่าวาล์วมาสำหรับ ไอ ดี เด้อไอเสียผมบ่ปาดครับไอเสียมันอยู่อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าไอเสียบ่ามันจะกว้างนะครับแต่มันก็อยู่นะทีนี้นะครับบ่าของ ไอ ดี ที่เราไปทำการปาดมาใหม่นะครับมันก็เอียงเหมือนเดิมนะครับฝั่งข้างในนะครับฝั่งทางวาล์วไอเสียเห็นไหมมันกว้างนะครับฝั่งข้างนอกมันแคบอ่าสังเกตดูดีๆนะครับอ่ารอยสัมผัสหน้าสัมผัสระหว่างบ่าวาล์วกับใบวาล์วนะครับฝั่งติดไอเสียมันกว้างนะครับฝั่งข้างนอกมันแคบนะครับมันก็เอียงเหมือนเดิมแหละนะครับสาเหตุที่นะครับเราไปทำการปาดบ่าวาล์วแล้วมันเอียงก็เพราะหนึ่งนะครับแท่นปาดของเขานะครับไม่ตรงหลวมนะครับอ่าหรือว่าเขาเรียกว่า reamer reamer ที่แทงลงกับบูชวาล์วนะครับมันหลวมนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะหรือนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือนะครับอย่าไปโทษของเขานะครับให้เรานะครับมาทำการโทษที่บูชขาวาล์วของเรานะครับพี่น้อง เอฟ ซี บูชขาวาล์วของเราอาจจะหลวมก็ได้นะครับมันก็เลยทำให้การปาดบ่าวาล์วนั้นมันเอียงนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับในเมื่อบ่าวาล์วที่เราทำการปาดมันเอียงนะครับเราก็ต้องมีวิธีการแก้ไขนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่เรามาดูเลยนะครับเมื่อเราไปทำการปาดบ่าวาล์วมาแล้วบางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ยไม่จำเป็นหรอกต้องไปทำการบดประกอบได้เลยนะนี่เบิ้งเอาครับพี่น้องประสบการณ์ไผประสบการณ์มันอันนี้ประสบการณ์มันสอนผมมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นงานทุกงานที่ผมทำมันต้องละเอียดนะครับอันนี้ก็เอาไฟฉายส่องให้ดูเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับการปาดบ่าวาล์วเอียงมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันมีแสงลอดวาล์วเข้ามาถ้าแบบนี้สตาร์ทบ่ติดแน่นอนครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับกำลังอัดหัวครับลมดันย้อนออกไอดีครับถ้าหัวแบบนี้ถ้ามีแสงลอดแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่ให้เบิ่งกันชัดๆอันนี้ก็คือปาดบ่าวาล์วมามันเอียงแต่ว่าบางที่อย่าไปโทษบ่าวาล์ว บางทีอย่าไปโทษบ่าวาล์วให้โทษใบวาล์วของเราด้วยใบวาล์วไม่กลมใบวาล์วเอียงใบวาล์วคด มีนะครับเคยเจอมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นอย่าไปโทษตีโพยตีพายนะครับให้เราทำการเช็คให้ดีก่อนนะครับถ้าหากว่ามีแสงลอดแต่ในเคสนี้เราเช็คแล้วใบวาล์วของเราชัวร์นะครับบ่ได้มั่วนิ่มหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ้าวทีนี้เรามีมีดปาดบ่าวาล์วอยู่นะครับแต่ก่อนเราก็เคยสั่งเข้ามาขายนะแต่ก่อนมันแพงณปัจจุบันนี้นะครับเทคโนโลยีมันก้าวไกลต่างคนต่างสั่งเข้ามาตอนนี้ราคามันถูกลงแล้วจ้า อ่าตรงนี้จะมีเฉพาะหินเพชรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เราจะใช้ในการปาดบ่าวาล์วนะครับ การที่เราใช้หินเพชรในการปาดบ่าวาล์วนั้นนะครับนี่นะครับหินเพชรเราก็ใส่ลงไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วสามสี่รอบแบบนี้นะครับหินเพชรพวกนี้มันคมอยู่แล้วของกินคมดีเด้พี่น้องแต่ว่าคมบดไว้เด้มันจะเบิดไว้มันจะสึกไว้ครับพี่น้องนะครับสำหรับหินเพชรนะอ่าอันนี้เขาเรียกว่าหินเพชรในการปาดบ่าวาล์วกัดหน้าวาล์วนั่นเองใช้ทำความสะอาดใช้เก็บตามดนั่นเองนะครับหมุนไปสี่ห้ารอบครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ่าทีนี้เราก็เอาวาล์วมาใส่แล้วก็เราก็ test ดูนะครับว่ามันสนิทเข้าหรือไม่นะครับอ่ามันมีแสงลอดน้อยลงหรือเปล่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเรามา test ดูพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้ก็ยังคงมีแสงลอดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นอยู่นะครับแน่นะครับก็ยังไม่สนิทแต่ว่าแสงลอดมันก็น้อยลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าแสงลอดน้อยลงอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้มุมนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าผมมองดู <laughs> อันนี้ผมมองผ่านกล้องเนี่ยมันมีแสงลอดอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทีนี้นะครับเมื่อมันมีแสงลอดอีกนะครับเราก็เอาหินเพชรมากัดลงไปอีกนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใครมีหินเพชรก็ใช้หินเพชรกัดนะครับสั่งเข้ามาสั่งเข้ามาใช้กันหน่อยนะสำหรับใครที่ไม่มีก็ต้องย้อนกลับไปที่โรงกลึงแล้วล่ะท่านเอ้ยนะครับเสียเวลาเสียค่าน้ำมันเสียอารมณ์ต้องไปเถียงกันกับช่างอีกเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าช่างเขาก็จะบอกว่าบูชขาวาล์วท่านหลวมนะครับไอเราก็จะไปบอกว่าโอ้ยช่างทำให้ผมไม่ดีนะครับทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเสียเวลาเปล่าๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สั่งเครื่องมือของมาใส่มาเฮ็ดเองโลดครับพี่น้องนะครับเอาไว้เก็บงานแบบนี้แหละเอาไว้แก้ปัญหากรณีฉุกเฉินครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทีนี้เราก็นะครับขัดอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันเด้อนะครับอ่าอันนี้รอบที่สองแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี หมุนบ่หลายรอบดอกหมุนสี่ห้ารอบครับคลิปยาวคลิปบ่ตัดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่เพียงแค่ว่าอ่าตัดภาพเป็นท่อนแล้วก็ขยายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นซื่อๆครับพี่น้องเออเอาละทีนี้มา test กันอีกหนึ่งรอบนะครับนี่ เห็นว่าจากแสงหลายๆเหลืออยู่นิดเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นแสงขาวๆนิดเดียวว่านั่นเหลืออยู่นิดเดียวครับพี่น้องนะครับเอาจัดการปาดอีกรอบนึงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอารอบนี้น่าจะเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องนะเออนะครับหมุนติ้ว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 สี่ห้ารอบอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อนะครับผมตั้งซุ้มกล้องไว้นะครับอ่าหมุนแค่นี้แหละเอา test เลยครับพี่น้องเห็นบ่ นะครับทีนี้เราก็มาทำการ test อีกหนึ่งรอบนะครับผ่านบ่ผ่านเดี๋ยวมาเบิ่งกันนี่บัดที่นี่บ่มีแสงรอดแล้วเด้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าปั๊บนั่นปิดสนิทแล้วครับบ่มีแสงรอดครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะทีนี้เราก็นะครับทำการบดวาล์วต่อไปอีกสักนิดนึงนะครับบัดนี้บดใส่กากเพชรเด้อพี่น้องบดกากเพชรละเอียดก็พอแล้วนะครับปั่นกิ้วกิ้วจักนาทีสองนาทีก็น่าจะโอเคแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะนะครับหลังจากที่นะครับผมได้ทำการบดวาล์วไปแล้วนะครับ สองสาม นาทีนะครับบ่เกินนี้หรอกนะครับเพราะว่าใส่สว่านปั่นนะเอาเรามา test กันดูนะครับว่า วาล์วจะรั่วอีกไหมนะครับสำหรับวาล์ว ไอ ดี เวฟ หนึ่งสองห้า คันนี้นะครับที่มีแสงลอดวาล์วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นจังใดบัดที่นี่นะครับเทเบนซินลงไปแล้วนะครับไล่ต้อนไล่ตั้งไล่ไงกับบ่มีไอเบนซินออกมาหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แน่นะครับถ้าหากว่า เราไม่มีเครื่องมือนะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปที่นะครับ ที่ท่านไปทำมานั่นแหละที่ไหนโรงกลึงไหนท่านก็กลับไปเคลียร์กับเขาก็แล้วกันแต่ถ้าเรามีนะครับเราก็แก้ไขปัญหาได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าบางคนอาจจะบอกว่าไม่มีน้ำมันอันนี้ปล่อยน้ำมันโชว์เลยนะครับสุดท้ายนะครับนี่นะครับก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับชุดมีดปาดบ่าวาล์วนะครับที่สั่งจากไชน่า <laughs> นะครับพี่น้องจบไปเพียงเท่านี้ครับผม